แล้วเปิดเกมมายิงลูกนี้ติดบล็อก สิงห์ภูพานโอ้โหให้มาลูกนี้ก็ไม่เข้าใจครับเป็นบอลทุ่มของสิงห์สหายครับ หลังลูกนี้สิงห์สหายเปิดยัดมาลูกนี้ยังติด สิงห์ภูพานครับออกข้างไปเป็นบอลทุ่ม และยิงลูกนี้ ไปติดผู้เล่นสิงห์ภูพานครับสิงห์ภูพาน รองบอลอยู่ในแดนตัวเองตอนนี้ตั้งกันใหม่ผู้รักษาประตู เปิดยาวขึ้นมาลูกนี้โอ้โห ลอย
โอ้โหเจ้าเวทไว้ได้เฉยนะ
ผู้รักษาประตูครับ ซ้ายเปลี่ยนไปทางด้านขวาสวยครับจังหวะนี้ล็อกเข้าใน ให้เพื่อนตรงกลางมองยัดมา ตรงนี้ยังได้ และเกือบเสียแต่ยังแก้ไขได้ครับ สิงห์สหายยังได้อยู่และโดนชน ยังไม่ล้มแล้วเก็บบอลได้ครับหูครองบอลเหนียวจริงครับและยิงลูกนี้
เข้าไปก่อนเลยเจ้ามอนนะ เข้าไปก่อนเลยนะมอน
จากไกล จังหวะยิงไกลลูกนี้นี่โด่งข้ามคานออกไปครับ เป็นสิงห์สหายครับเปิดฉากมาได้ลุ้นก่อนจากจังหวะยิงไกล สิงห์ภูพานให้มาด้านสั้นด้านขวา เคลียร์กันอยู่ ออกไปทางซ้ายครับลูกนี้ เล่นเป็นบอล
When I met you in the summer,
เล่นที่ พื้นกันทั้งสองทีมนะครับแล้วลูกนี้บอลโดนตะข่ายด้านบนออกไป ก่อนครับ
to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon.
โอ้จังหวะนี้นี่ เป็น สไลด์ไม่ได้ครับจังหวะนี้นี่อันตรายครับ อาจจะเกิดอาการบาดเจ็บหนักขึ้นมาได้ครับ และรับใบเหลืองไปเลยครับจังหวะนี้ สิงห์ภูพานครับ รับใบเหลืองแรกของเกมไป แล้วมาดูฟรีคิกลูกนี้ครับกำแพง3คน วิ่งมายิง ติดกำแพงครับแล้วจังหวะ2เป็นทางด้านสิงห์สหายครับเก็บได้ แต่ ไม่ออกด้วยตรงนี้ถึงผู้รักษาประตูแล้วครับเปิดยาวมา แม่นด้วยครับหมายเลข11เก็บลงโอ้โหไม่ได้ครับ ปั๊มบอลในวันนี้เป็นบอลทุ่มของสิงห์สหายครับ ม่อนออกมาซ้าย แล้วล็อกเข้ากลางเอาแล้วจังหวะนี้ไปชนกันครับ ลูกฟาวครับอาจจะไม่ได้ตั้งใจครับจังหวะนี้ เช็คเอานี่อยากแซวจากนอกสนามครับไม่ใช่ผมนะครับ บอลครับอยู่ที่บอลสิงห์สหายยิงลูกนี้ติดกำแพงครับออกข้างไปได้ทุ่มครับ ทุ่มมาลูกนี้ เก็บได้หมายเลข18เปิดก็ยังติดผู้เล่นสิงห์ภูพานและยิงไกลลูกนี้โอ้ย บอลนี้ ไม่ลงครับไม่งั้นได้ลุ้นเลยครับ ตั้งเตะจากเส้นประตูของสิงห์ภูพานเปิดขึ้นมาและ จังหวะ2เป็นของสิงห์สหายครับออกมาทางด้านซ้าย ทางขวานะครับ ทำชิงกันตรงกลางสนามและยิงลูกนี้ติดบล็อกยังได้อยู่ครับสิงห์สหายม่อนแล้วปั๊มบอลกันลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูของสิงห์ภูพานให้แหวนมาทางซ้ายและจะล็อกไม่ผ่านสิงห์สหายตัดได้และยกมาลูกนี้ก็ลึกเกินไปครับออกหลัง ยกมาลูกนี้ บังอยู่และโดนแซะด้านหลังครับเป็นลูกฟาวล์ แต่ฟรีคิกในแดนตัวเองครับสิงห์สหาย ให้มาตรงกลางครับสิงห์ภูพานดึงไม่ผ่านครับโดนตัดบอลไปได้แล้วหูจังหวะนี้พลิกสวยครับ ให้มาม่อนเห็นให้มาตรงกลาง ดึงอยู่ยังไม่ให้ออกมาทางซ้าย 5สิงห์สหาย สิงห์สหายยังบังอยู่ยังไม่ให้ และโดนจิ้มทิ้งออกไปครับผู้ตัดสินให้เป็นบอลทุ่มสิงห์สหาย ทุ่มมาทางขวาครับ17ม่อนดึงอยู่ ยังไม่มีจังหวะให้ ให้มาทางซ้ายก็ยังติดผู้เล่นสิงห์ภูพานออกข้างไป เปิดมาลูกนี้โดนจิ้มทิ้งไปครับจังหวะ2ยังได้ครับสิงห์สหายแล้วดึงล้มเลยครับแล้วยิงลูกนี้โอ้โหข้ามไปนิดเดียวครับ โอ้จังหวะดึงหลบนี่ ทำได้ดีแล้วครับแต่ว่าจังหวะยิงนี่เหินไปนิดเดียวครับ สกอร์0-0ครับผ่านไปประมาณ6 นาที เปิดมาลูกนี้โอ้ย จังหวะนี้สิงห์ภูพานได้ลุ้นเลยครับ ประมาทไม่ได้นะแม้จะสูงเยอะกว่า แต่วันนี้ครับส่งใจแรงเชียร์ลิเวอร์พูลด้วยครับวันนี้ มาสั้นๆครับสิงห์สหาย ออกมาทางซ้ายเติมมาแล้ว15ล็อกปั๊มกันอยู่ยังได้สิงห์สหาย ผมโทรด้านซ้าย โทรด้านซ้ายสิงห์สหายย้อนขึ้นมาม่อนตั้งป้อมแล้วยิงลูกนี้ติด โอ้ไปฉลับผู้เล่นสิงห์ภูพานออกหลังไปครับ ได้เตะมุมครับ แล้วให้สั้นๆมองเพื่อนอยู่ยัดเข้ามายังติดอ้าวแล้วสวนกลับแล้วครับสิงห์ภูพานสิงห์ภูพานสวนกลับแล้วตัดหลังหมายเลข10เนมาโอ้โหเนมาโตสเต็ปอยู่แล้ว ให้มาลูกนี้โดนดึงนิดนึงผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรแล้วปั๊มบอลกันลูกนี้เป็นบอลของสิงห์สหายตรงกลางให้มาทางซ้าย ให้ออกมาลูกนี้ได้บอลมุมตรงด้านซ้ายครับสิงห์สหายและโดนแตะออกหลังไปครับลูกเตะมุม ให้สั้นๆครับสิงห์สหายม่อนเปลี่ยนไปทางด้านขวาลูกนี้โอ้โหก็จับบอลไม่ดีครับเป็นบอลทุ่มของสิงห์ภูพานเลยครับตอนนี้สวนกลับ ไม่รีบครับ เปิดขึ้นมาลูกนี้เข้ามือผู้รักษาตัวสิงห์สหายและออกบอลไปมาทางด้านซ้ายครับ มาแล้วครับ15สิงห์สหาย เปลี่ยนตีสลับขาเราอยู่และยังไม่ยิง ให้มาตรงกลางออกมาทางด้านซ้ายยิงนี่โอ้โหลูกนี้โดนเหลี่ยมไม่ดีครับออกหลังไป และโอ้โหจังหวะนี้ โดนทางด้านหลังแต่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับเข้ามือผู้รักษาประตูสิงห์สหายครับ เปลี่ยนมาทางด้านซ้ายได้สวยครับเอาบอลลง15สิงห์สหายให้มาตรงกลางม่อน โดเรมอนออกไปทางขวา เปิดลูกนี้ ออกข้างไปครับ ลูกสั้น สิงห์สหายให้มา มอนยิงด้วยซ้ายลูกนี้ก็ยังไปฉลับผู้เล่นสิงห์ภูพานออกหลังไปครับเป็นลูกเตะมุม เกมผ่านไป10 นาทีครับยังเป็นทางด้านสิงห์สหายครับผมบุกอยู่ตอนนี้ยิงยัดมาลูกนี้ ยังไม่ออกลูกนี้เปิดยาวมาปล่อยให้ผู้รักษาประตูเลยครับ บี ให้มาซ้าย และยิงด้วยซ้ายลูกนี้ โอ้ หน้าปากประตูไปครับ ยิงหนักจริงๆ เปิดลูกนี้อ้าวแล้วยังสกัดไม่ขาด ยังได้อยู่บีบังอยู่ และโดนแซะ แล้วโอ้โห
โอ้โหมีฟาวล์ไปเลยจังหวะนี้ฮะ
จังหวะนี้นี่ยิงได้สวย
เข้าด้านหลัง เจ้าบีนะฮะ สกอร์ยังอยู่ที่เดิมฮะ0-0นะฮะสิงห์หายกับสิงห์ภูพานะฮะสิงห์เจอสิงห์นะแบบนี้นะฮะอยู่ที่สุรวุฒินะฮะเจ้านุ้ยฮะจะยัดลงไปด้านกลางจังหวะนี้มายังได้บอลนะสิงห์หายลูกนี้แล้วก็คว่ำลงไปผู้สิงห์มาอะไรได้เปรียบลูกนี้คว่ำอีกรอบนึงแล้วก็ฟาวล์ไปเลยนะเอาดูลูกฟรีคิกลูกนี้ของสิงห์สหายนะฮะ จะทำได้หรือเปล่าฮะมาดูลูกฟรีคิกลูกนี้นะแหมมีเจ้าเอสอยู่ด้วยนะฮะ ตัวเพชรฆาตเลยนะเจ้าเอสฮะ มีขี้เมาเป็นตัวสำรองครับ เอกเย็ดตึ๊ด เอามาดูลูกฟรีคิกลูกนี้ ตัวฟรีคิกมีหลายตัวเหมือนกันนะแบบนี้นะของสิงห์สหายแล้วตั้งป้อมลูกนี้ชิปไม่เพื่อนโอ้ชิปไม่ผู้สามตัว แล้วก็โดนสวนกลับเลยจังหวะนี้จับบอลยาวไปหน่อยแล้วสิงห์ภูพานะจับออกไปเลยนะ เล่นเร็วไปเลยนะสิงห์สหายนะสัสนะเล่นหน้ากรอบเวสาวตรงนั้นโซโลมอน มาที่เจ้าบี บิด แต่ยังไปที่โซโลมอนตรงนี้จับบอลยาวหน่อยโซโลมอนยังได้อยู่ฮะพลิกโดนประกบอยู่สองคนเอาแข็งแรงกว่าเจ้าบอลตรงนี้ติดฉลับว่าโอ้โห ยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่นะฮะสิงห์สหายนะฮะ อยากโตมาเลยจังหวะนี้นายคุกคิก ยังได้อยู่นะสิงห์หายนะเปิดย้อนฟ้าเข้ามาเลยจังหวะนี้ตั้งป้อมแล้วยังไม่ยิงนะยัดเข้าไปอีกรอบนึงนะสุรวุฒิลูกนี้จับยาวไปหน่อยนะยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่นะ เอาดูลูกนี้กับเบอร์18ไปฮะดิด ไม่ผ่านนะยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่นะ มีการบาดเจ็บด้วยนะเจ้าดิดนะครับ ฮะ แต่ยังยัดเข้าไปลูกนี้แล้วเอฟลูกนี้เหวี่ยงไม่ดีเท่าไหร่ฮะยังได้มาอยู่ที่สุรวุฒิเลย สุรวุฒิได้บอลลูกนี้โดนจิ้มทิ้งไปก่อนนะยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่นะเจ้าวุฒินะ สิงห์สหายเปิดยัดเข้ามาลูกนี้แล้วไงลูกนี้สโลบอลแล้วระวังกันด้วยลูกนี้พลิกซ้ายพลิกขวายังแก้ไขไว้ดีอยู่แล้วสิงห์สหายพลิกมาสวยลูกนี้โดนแทงแล้วยิงเรียบร้อยไปเลยนะสุรวุฒิโอ้โหขึ้นนำไปแล้ว1-0นะฮะสิงห์สหายนะฮะนำสิงห์ภูพานเลยนะฮะ มายิงในช่วง10 นาทีหลังนะฮะ7 นาทีที่เหลือตอนนี้ฮะสิงห์ภูพานต้องแก้เกมแล้วนะ หาเกมเริ่มครับเล่นต่อไปฮะสิงห์ภูพาน อยู่ที่เบอร์19 19เลยฮะ ย้อนหลังเข้าไปฮะสิงห์ภูพาน นะฮะไปที่พี่ไก่ พี่ไก่มาด้วยครับวันนี้ ได้บอลนะสิงห์ภูพานโยกยาวๆเข้ามาแล้วเจ้าบีดักบอลไม่ได้นะฮะมาที่เจ้าดิดนะฮะส่งมาที่สุรวุฒิสุรวุฒิหลอกสวยฮะนี่ฮะซ้ายก็ดีขวาก็ดีฮะเจ้าวุฒินะยัดเข้าไปตรงนี้จับบอลยาวไปหน่อยแล้วยังไงฮะเจ้าเอฟ ได้ครับสิงห์ภูพาน โยกยาวๆเข้ามาตรงนี้แล้วเจ้าบีดักทางได้หมดเลยเจ้าบีครับแก้เกมวันนี้สุรวุฒิได้บอล ไปที่เจ้าดิดติดยกไปอีกรอบนึงลูกนี้จับยาวอีกแล้วนะโอ้โห ส่งให้ตัวหลักเลยฮะตัวยิงฮะตัวนี้ครับ ยังแป๊กอยู่ฮะ ห่างเหินจากสนามไปนานนะฮะ ยกมาจังหวะนี้ได้มงไม่ แล้วยังได้อยู่นะลูกนี้ขวางบอลไว้สวยงามทีเดียวตั้งป้อมแล้วยิงอีกรอบนึงสุรวุฒิปัดทิ้งมาได้แล้วสาวตัวฮะเช็คก่อนครับเพื่อนเจ็บครับเพื่อนเจ็บครับ เอาวุธโทษเพื่อนด้วยครับจังหวะผิดพลาดนิดนึงฮะ ได้อยู่นะได้อยู่นะ เล่นต่อไปครับ สิงห์ภูพานได้บอล5 นาทีที่เหลือเอาเปิดยังจับเดี๋ยวล่างไปหน่อยแต่ยังแก้ไขไว้ดีอยู่นี้เอาแย่งไว้ได้ฮะสิงห์สหายยัดไป ลูกนี้ลูกนี้เจ้าเอ็ดนะฮะมา ยิงลูกยิงยัดลูกตรงผู้สาประตูซะงั้นนะฮะ เล่นเร็วเข้ามาเลยนะสิงห์ภูพานเปิดกระโดดไปลูกนี้นะฮะเจ้าเละหลับบอลไว้ได้ แต่บอลสั้นไปแปะแปะป่าที่ดิด ดิดแทงยัดเข้ามาลึกไปหน่อยลูกนี้เอาสิงห์ภูพานดักบอลไว้ได้สิงห์ภูพานได้ว่าตั้งบอลลิงลูกนี้ลูกไม่ตรงกรอบครับ สัญญาณเริ่มเล่นฮะเอาเล่นมาสั้นแก้ไขไว้ดีฮะสิงห์สหายครับ เปิดยัดมาดิดได้บอลลูกนี้ยาวนะฮะเจ้าบียังอยู่ฮะเจ้าบียังอยู่ไปที่เจ้าดิดอีกรอบนะฮะดิดได้บอลนาดิดได้บอลลูกนี้แล้วยังไงเปิดยัดไปขวาลูกนี้โซโลมอนดึงบอลไว้ก่อนโลมอนได้บอลมองหาเหลี่ยมมาจังหวะนี้แล้วเปิดยัดเข้ามาลูกนี้ติดบล็อกได้เป็นลูก corner อยู่นะฮะสิงห์สหายนะฮะ ทำเกมวันนี้ฮะแมตช์ที่แล้วพักได้พักเลยเต็มที่เลยนะสิงห์สหายนะครับ หลิกหลอกควายจังหวะนี้เจ้าวุฒิไม่เติมฮะ ต้องขอโทษเลยฮะต้องขอโทษทุกทีเลยเจ้าวุฒิครับ ถูกยาวไปข้ามฟากเลยถึงที่ไกลเลย สิงห์ผู้ผ่าน ยกมาไม่ผ่านในวันนี้ยังได้เป็นลูกไม่ออกด้วยนะนึกว่าจะได้เป็นลูกทุ่มนะ ข้ามฟากไม่รอบสวยงามเลยนะสิงห์ผู้ผ่าน ลูกนี้เข้าที่บอลอุ้มแม่นทีเดียวนะเจ้าดิดนะ ยกมาติดเจ้าดิดอีกแล้ว ได้ลูกทุ่มไปนะ ทุ่มยาวๆมาแล้วสิงห์ผู้ผ่านนี่ครับบีครับบับเบิ้ลบีแล้วลูกนี้โดดไปแพ้เนี่ยบอลมาที่ดิดได้บอลจังหวะนี้ดิดตั้งบอลแล้วลูกนี้ติดหลอกสวยงามดิดจะไปต่อได้ดิดแล้วลูกนี้พลิกมาลูกนี้ผู้สาประตูรับไม่ได้โอ้โห ลึกไปหน่อยฮะเจ้าเอสอยู่หลังผู้สาประตูเลยเจ้าเอสนะฮะ พอลูกสามครับ ยัดมาลูกนิ้วไม่ผ่านนะ ปล่อยบอลมาสั้นนะอยู่ที่สุรวุฒิยังได้นะลูกนี้แล้วก็หลอกยังไปต่อได้นะเจ้าวุฒินะครับ อุดได้บอลยกข้ามฟากไปจังหวะนี้แล้วโอ้โห จับบอลไม่ดีนะโซโลมอนนะครับ เคลียร์ทิ้งไปเลยนะ เอางามซะงั้น ยังไม่งามยังไม่งาม2 นาทีที่เหลือ2 นาที ได้ไปลูกทุ่มมาสิงห์ผู้ผ่าน ถุงยาวๆเข้ามาแล้วได้สกิลนิดนึงเจ้าเลยรับบอลไม่ได้จังหวะนี้ บอกหาเพื่อนวางไปแล้วโซโลมอนย้อนหลังเข้ามายังได้อยู่ว่าสิงห์สหายไปที่เจ้าดิดได้บอลเลยที่แดนกลางสกิลเข้ามาเอสส่งให้ยังไงลูกนี้ยิงข้ามคานไปฮะโซโลมอนครับ ยกยาวๆเข้ามาลูกนี้ยังติดสิงห์สหายอยู่นะได้บอลอยู่ เข้าทางของสิงห์ภูพาน สิงห์ภูพานได้บอลหลุยลากเลื้อยเข้ามาเปิดให้เพื่อนที่มุมขวา ตั้งปอมส่งข้ามฟ้าไปอีกรอบลูกนี้แล้วได้หม่งนะโอ้ไม่ตรงกรอบนะมันสูงไปหน่อยนะกระโดดไม่ถึงแล้วเล่นเร็วเข้ามาเลยเจ้าเละนะฮะ ได้บอลแทงยัดเข้าไปลูกนี้โอ้โหลึกไปหน่อยฮะ จับบอลไม่อยู่นะฮะสิงห์สหายฮะโดยสุรวัฒน์ เปิดไมค์กับแบ็คขวาไป เปิดลันไม้99ย้อนหลังเข้าไปอีกรอบนะ ถึงหลอกแล้วย้อนหลังเข้าไปลูกนี้หลอกสวยไม่มีใครอยู่นะจุดนั้นเลยนะยังแก้ไขไว้ได้อยู่นะสิงห์ภูพาน มองหาเหลี่ยมนี้จังหวะนี้แล้วก็ยกยาวๆเข้ามาเลยนะยังไงลูกนี้เราไม่ได้นะเจ้าเรครับ ได้บอล แล้วหลอกไปสวยสุรวุฒิอีกแล้วสุรวุฒิแม่ควายสวยลูกนี้แล้วยิงซ้ายไม่ตรงกรอบว่าสุรวุฒิ โอ้ครับโอ้สวยเจ้าบีนะเต็มที่เดียววันนี้ฮะเซียนนะไม่ได้เตะนานนะ ที่สนามนี้ฮะแต่ที่อื่นหนักแน่นอยู่แล้วครับระวังกันด้วยระวัง ได้บอลอยู่นะซาโรมอนจังหวะนี้ฮะดึงมองหาเพื่อนย้อนหลังเข้าไปให้ไปฮะ นี่ฮะแต่บอลสวยแล้วนี้เปิดข้ามฟากกันไปอีกรอบนึงลูกนี้ไม่ทันนะฮะ แล้วเล่นเร็วเข้ามาเลยนะสิงห์ภูพานดวลกับเจ้าบีพลิกตัวสวยจังหวะนี้แล้วได้ยิงด้วยไม่ตรงกรอบแล้วสิงห์ภูพาน
ครึ่งเวลาแรกครับ1 นาทีครับตอนนี้ ก็เป็นสิงห์สหายครับนำอยู่1-0
ครับผมทดเวลาบาดเจ็บ1 นาทีนะ1 นาทีแก้ไขไว้สวยจังหวะนี้แล้วสิงห์หายพลิกมาจังหวะนี้เคลียร์ทิ้งไปเลยนะ
จังหวะตะกี้นี่แตะยาว
สิงห์ภูพานนะฮะ ยังได้เป็นลูกทุ่งอยู่นะสิงห์สหายนะ สัญญาณให้เล่นครับสัญญาณให้เล่นนะแปะมาลูกนี้ยกไป ยังได้อยู่ฮะสิงห์หายสันไม่ผ่านนะยังมีตัวหลังอยู่นะ ยังมา โซโลมอน เปิดยัดไปจังหวะนี้มาที่โรมันแล้วตรงนี้ดึงหลอกไม่มีใครย้อนมาที่เจ้าซูรูเลยวุฒได้บอลวุฒยกข้ามฟากไปอีกรอบฮะสวยลูกนี้กระโดดแล้วง่ายๆจังหวะนี้ยังไงจะยิงหรือเปล่าโอ้โหไปนิดนึงฮะโอ้โหง่ายไปหน่อยฮะแล้วได้บอลอยู่นะสิงห์หายลานมาลีสิงห์ภูพานสิงห์ภูพานลากยาวเร็วมาหัวแดงเปิดยัดมากระโดดที่นู้นจับบอลไม่ดีนะลูกนี้ยังไงฮะโอ้โห โอ้หัวทองนะโทษที แล้วก็หมดเวลาในครึ่งแรกไปเลยนะครับ